สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพรสวรรค์เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีด้วยไพ่ยิปซีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
มังกร
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมจนถึง สิบสองกุมภาพันธ์ค่ะ
อ่ะฮะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณมังกรบ้างตัวตนคุณจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักและบทสรุปโดยรวมในเดือนพฤษภาคมจะเป็นอย่างไรริต้าจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้นะคะ
อื ม มาเลยค่ะคุณมังกรอื
ตัวตนเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
ม มาเลยค่ะ มาเลยพี่บิ๊กดากอนเป็นราชาดาบค่ะ
เออเออ
คือต้องบอกเลยนะว่าพี่บิ๊กเนี่ยนะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยดูชีวิตของพี่บิ๊กเนี่ยเริ่มที่จะมีความเร็วเกิดขึ้นแล้วอ่าแล้วก็มากับ The Moon ด้วย
ค่ะ
คือบางสิ่งบางอย่างเนี่ย
เริ่มลงมือทำอะไรเต็มที่แล้วใช่ไหม
อาจจะแบบ เออสังเกตไหมว่าก่อนหน้านี้เขาเนี่ยนะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยจังหวะชีวิตช้าๆอยู่
เริ่มเปลี่ยนแปลง
เออตอนนั้นยัง slow slow life มาก ปีนี้เนี่ยนะคุณเนี่ยนะจะไม่ slow life แบบที่ผ่านมาแล้วจะรู้สึกว่าชีวิตอ่ะอยากจะ run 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 ไปข้างหน้า จังหวะชีวิตมังกรเนี่ยจะเป็นแบบนี้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดถูกแล้วแหละเพราะว่าอะไรต่อมีอะไรเนี่ยเป็นตัวช่วยในช่วงนี้ดีมากๆเลยต้องใช้คำว่าดีมากๆมิหนำซ้ำเนี่ยนะดาวพฤหัสสำคัญกับตัวคุณมากเพราะดาวพฤหัสบดีสำคัญกับทุกคนอยู่แล้ว
อืม
แล้วไปเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนพันธุเพราะฉะนั้นปีนี้จะมีความมั่นคงลงหลักปักฐานถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะรันไปข้างหน้าแล้วก็มันจะทำให้ปีนี้คุณจะมีความสำเร็จแบบชนิดที่ว่าแบบนิ่งเลยอะเออ
คือความขยันมีอยู่แล้วความภาคเพียรมีอยู่แล้วแต่ตอนนี้คือพูดง่ายๆว่าลองเปลี่ยนบ้างอะไรที่มันไม่ใช่แล้วทำมาตั้งนานแล้วมันไม่
มีอยู่แล้ว
work เนี่ยเออลองเปลี่ยนลองปรับบ้างแล้วคุณจะเห็นสิ่งที่มันเป็นความมั่นคงเพิ่มขึ้น
อืม แล้วปีนี้เขาได้ความเร็วมาอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นความเร็วอ่ะความเร็วในที่นี้จะทำให้ตัวเขาเองอ่ะไปถึงได้เร็วมากขึ้นในเรื่องความสำเร็จเลยมาดูการงานเลยค่ะว่าเป็นยังไง
อ่า อืม การงานเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
อืม การงานทุกอย่างเร็วหมดเลยเขาเป็นชาริออตค่ะ
โอเคค่ะ
เห็นไหมโอ้โหคือจังหวะชีวิตเขาจะไม่แบบนิ่งแล้วเขาจะไม่ใช่คนที่ช้าต่อไปแล้วเออแล้วมากับก้าวไม้เท้าด้วยคือตอนนี้รู้สึกว่าฉันอยากจะแลกแล้วอืมรู้สึกวัยรุ่นขึ้นมาทันทีเลยพี่มังกรเนี่ยนะพี่บิ๊กดากอนเนี่ยรู้สึกวัยรุ่นเลยฉันต้องลุยแล้วเพราะฉะนั้นฉันศึกษามาดีแล้วเรื่องนี้มันต้องสำเร็จแน่นอน
ค่ะ อืม อืม
ไม่ว่าคนที่ทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวนะหรือแม้กระทั่งบางคนเนี่ยที่พิมพ์เคยคุยหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยที่รู้จักกันมาแล้วอัปเดตชีวิตกันมาตลอดเนี่ยเขาเรียกว่าลาออกจากงานเพื่อที่จะมาทำตามฝันแต่ฝันเนี่ยขอโทษไม่ได้ฝันแบบฝันข้ามคืนนะ
อืม อ่า
นี่ฝันใหญ่มากเลยอ่ะเออแล้วเขาไม่ใช่แบบจะมานั่งขายฝันให้ตัวเองรู้สึกไปวันๆตอนนี้เขาลงมือทำแล้วรู้สึกว่าเนี่ยคือความภาคภูมิใจที่เขารู้สึกว่าฉันมาไกลแล้วเออฉันแบบมาไกลในช่วงเวลาแบบพริบตาเดียวอ่ะดีกว่าไปอยู่กับอะไรที่มันไม่ใช่ตัวเอง
อ่าริต้าเสริมให้แบบนี้นิดนึงถ้าเกิดว่า
อืม
พูดถึงมังกรเนี่ยดาวประจำมังกรคือดาวเสาร์
อ่า
ตอนนี้ดาวเสาร์อยู่ในเรือนที่แปลว่าฝันกลายเป็นจริงค่ะ
อ
เพืราะฉะนั้นตั้งใจ
ม นั่นแหละฝันได้เงินก็คือได้เงินฝันได้ทองก็คือได้ทองแล้วจังหวะนี้สาวไปเป็นเกษตรอยู่ในเรือนการงานแล้วคนที่พิมพ์คุยอยู่เนี่ยที่อัปเดตชีวิตส่วนตัวกันอะ
อ่ะ คนที่พิมพ์คุยอยู่เนี่ย
เออก็พี่บิ๊กดากอนไง
อ๋อ
นี่เขามีปรึกษากันส่วนตัวกันมาด้วยนะอย่าลืมสิหนังสือดวงเนี่ยนะเขาก็ปรึกษากันมาตลอดปีอยู่แล้วก็คือแบบเหมือนมีจังหวะชีวิตความกดดันอึดอัดหรืออะไรต่างๆรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเองเลยกล้าที่จะเสี่ยงกล้าที่จะทำตามฝันเนี่ยแล้วเขาก็ได้รับความสำเร็จในช่วงปีนี้ด้วยคุณอ้อยคือจังหวะเหมือนกับว่าช่วงก่อนรู้สึกว่าไม่โอเคกับชีวิตกว่าจะหลุดออกมาได้เนี่ยนะโอ้โหเสียน้ำตากันไปหลายรอบเหมือนกันนะอืม
กล้าออกมาจากสังคมเดิมๆ คอมฟอร์ตโซนแล้ว
อืม นี่แหละคือการเปลี่ยนครั้งใหญ่ของเขาเลยพอเขามาอยู่ในจุดนี้รู้สึกเลยว่าถึงแม้จะปาดเหงื่อแต่ปาดเหงื่อลงไปปุ๊บแหมหยิบเงินในกระเป๋าขึ้นมา
ยิ้ม ปาดเสร็จแล้วยิ้มได้ <laughs>
อืมยิ้มแล้วเก็บหยิบเงินในกระเป๋าขึ้นมาเห็นแล้วรู้สึกเลยว่าโอ้นี่แหละคือความภาคภูมิใจของเราเพราะฉะนั้นคุณมังกรหลายๆคนเนี่ยพยายามแบบรู้จักตัวเองก่อนรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เรามีความสุขแล้วปีนี้คุณจะได้ความสุขที่มั่นคงและมั่งคั่งด้วย
อ่าคือสิ่งที่คุณทำเนี่ยคือถ้าเกิดคุณทำแบบที่เราบอกแล้วคุณตั้งใจแบบที่เราบอกแล้ว
อืม เออ
ขอให้คุณรู้ไว้เลยค่ะว่าเราสองคนเป็นกำลังใจให้
แน่นอนค่ะมาดูการเงินเลยค่ะว่าเป็นยังไง
อ่า การเงินเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
อืมพี่บิ๊กก็เพิ่งลงเสาเอกบ้านไป <laughs> อืมมาเป็นสี่ถ้วยเลยอืม
โอเคค่ะ
เงินเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยไม่ใช่ปัญหาของคุณเลยอืมบอกเลยไม่ใช่นะแล้วก็มากับดีไฮด้วยวางแผนต่อยอดเรื่องธุรกิจเรื่องการเงินเรื่องการลงทุนเรื่องเอาเงินไปต่อเงินคือตอนนี้มังกรน่ะก้าวไกลไปในเรื่องการเงินมากเพราะอะไรดาวเสาร์ไงเสาร์ที่เป็นเกษตรอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยทำให้เขารู้สึกว่าตัวไปอยู่กับเงินปีนี้ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยวางแผนเรื่องเงินไปร้อยแปดแล้วรู้สึกอยากได้เงินมาอยากได้นู่นนี่นั่นหรือวางแผนการเงินต่อยอดลงทุนได้ละคือคุณมีตารางไทม์ไลน์เรื่องการเข้าออกของเงินของตัวคุณเองหมดเลยนะตอนนี้เหมือนกับว่าเราแทบจะคุยกันในเรื่องเงินอย่างเดียวเลยในปีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมังกรให้รู้ไว้เลยว่าถ้าคุณเป็นแบบนี้เนี่ยการเงินในเดือนนี้ไม่ใช่ปัญหาอุปสรรคแล้วเดือนปุตะเนี่ยนะอาชีพใหม่ๆจะสร้างรายได้ให้คุณมากคุณจะสังเกตเลยว่าอาชีพเดิมๆอาจจะรู้สึกว่าตอนนี้ไม่ได้ขาดทุนอะไรอ่าก็สามารถทำต่อไปได้แต่อาชีพใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยสิโอ้โหมันทำเงินได้มากกว่าอาชีพเดิมแต่คุณอย่าทิ้งอาชีพเดิมนะเพราะว่าน่าจะอนุรักษ์ไว้ก่อนอืม
ค่ะ อืม อ่ะ อ่า เสริมไว้ได้คือพูดง่ายๆสิ่งที่คุณถนัดสิ่งที่คุณชอบสิ่งที่คุณชำนาญเป็นพิเศษสามารถเสริมสามารถสร้างเงินให้คุณได้
อืมแล้วเดือนนี้เป็นเดือนที่เราต้องบอกว่าใครที่มีปัญหาเรื่องหนี้สินติดลบติดเล็บอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะสามารถที่จะผ่านไปได้แน่นอนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะปลายเดือนเนี่ยศุกร์มาเล็งลัคนาแล้วเป็นราชาโชคเพราะฉะนั้นคุณเองอาจจะมีการได้รับความช่วยเหลือจากใคร
อ่า อ่า
อ่าหรือคุณจะมีทางออกชนิดที่ว่าโอ้โหมาแบบประชันชิดตัวเลยแต่ได้ความสวยงามแน่นอนในเรื่องทางออกนี้นะคะมาดูความรักเลยค่ะว่าเป็นยังไง
ความรักเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
อืม ความรักคุณเป็นราชาเหรียญค่ะ
โอเคค่ะ
เรื่องรักนี่ไม่ต้องพูดเยอะ
อืม
<laughs> เพราะว่าพี่บิ๊กเนี่ยนะอืมนะไม่ต้องพูดเยอะเลยมากับหนึ่งไม้เท้าด้วยนะคะจบเลยดีกว่านะเพราะว่าอะไรความรักเนี่ยคนโสดแน่นอนค่ะตอนนี้ปุ๊บปั๊บมากปุ๊บปั๊บรับโชคเลยเพราะว่าสุกมะเร็งปุ๊บเนี่ยนะมีคนเข้ามาแน่นอนคนโสดเนี่ยถือว่ามีคนเข้ามาแล้วมังกรก็รู้สึกถูกใจด้วยรู้สึกความรักในปีนี้เป็นรักที่แบบว่าสมบูรณ์แบบด้วยแม้กระทั่งคนมีคู่ก็รู้สึกได้เลยนะว่าความรักในปีนี้ฉันรู้สึกว่าอยากจะพัฒนาแล้วอยากจะสร้างครอบครัวหรือบางคนมีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยอยากจะมีลูกซะแล้วอยากจะสร้างบ้านซะแล้วอยากจะทำอะไรเพื่อครอบครัวของเราซะแล้วอืมบอกเลย
นิ่ง ค่ะ อืม สร้างความมั่นคง
ใช่ความรักไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะมาดูบทสรุปเลยค่ะว่าเป็นยังไง
บทสรุปเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ขอบคุณค่ะ
อืม บทสรุปคุณเป็น The Tower ค่ะอืมอย่างที่บอกว่าใครที่มีปัญหานิ่งไว้ก่อนใจเย็นไว้ก่อนแต่พยายามคิดหาวิธีหาโอกาสหรืออะไรต่างๆความสำเร็จจะมาประชิดตัวในช่วงปลายเดือนแน่นอนค่ะมากับเด็กถือดาบค่ะเพราะอะไรเพราะศุกร์ที่เล็งมาเป็นราชาโชคช่วงปลายเดือนคุณจะไม่ร้อนอกร้อนใจแต่ช่วงกลางๆเดือนระหว่างวันที่สิบหกไปแล้วจนเกือบจะปลายเดือนเนี่ยอาจจะรู้สึกช่วงสัปดาห์เนี้ยรู้สึกว่ากังวลนิดหน่อยแต่สุดท้ายแล้วดีขึ้น
โอเคค่ะ โอเคค่ะ จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย
ใช่แต่สุดท้ายแล้วดีขึ้นแน่นอนค่ะ
ค่ะ
เป็นไงไปเที่ยวกลับมาเนี่ยไปมูเนี่ยเป็นไง
สนุกมากเหนื่อยมากมีผลตอบรับที่ดีประทับใจมาก
เอาไปกี่คน ไปกี่คน
คนที่ไปกับริต้าทั้งหมด สามสิบหก คนค่ะ
อื
สามสิบหก คนนี้ทุกคนตอบรับกลับมาดีมากรีวิวดีมาก
ม อื
เดี๋ยวจะมีคลิปให้นะคะว่าไปอย่างไรทำอะไรกันมาบ้าง
ม นี่ไปรับพลังงานมาเต็มๆเลยใช่ไหม
รับพลังงานมาเต็มๆเลยค่ะ
มีหน้าแล้ววันนี้หน้าเบ่งบานมากต้องใช้คำว่าเป็นประกายอืม
อ่า ที่ริต้าบอกไปว่ากุมภามีนาเมษาต้องตั้งใจทำนะต้องตั้งใจสิ่งที่จะเกิดขึ้นมันจะเป็นผลตอบรับหรือว่าเห็นเป็นรูปธรรมเลยเนี่ยช่วงพฤษภาคม
อ่า อ่า
แล้วก็เห็นชัดเจนเลยอย่างเป็นแบบ
อืม
passive income เลยก็คือปีหน้า
โอ้
ต้นปี ตอนนี้คนเขากำลังงงว่าเฮ้ยฉันต้องตั้งใจทำแล้วต้องทำยังไง
ยังไงเริ่มจากยังไงแล้วต้องอะไรยังไงอยู่ชีวิตฉันตอนนี้เป็นแบบนี้อยู่ทำยังไงดี
ริต้าจะบอกแบบนี้ค่ะว่าทำไมถึงจะต้องตั้งใจทำเพราะว่าช่วงนี้เป็น
ค่ะ
destiny point
อ๋อ
เป็นจุดเปลี่ยน เป็นจุดเปลี่ยนในการรับสิ่งดีๆ
ค่ะ
แล้วก่อนที่จะรับสิ่งดีๆ พูดง่ายๆว่าเวลาเราจะ เอื้อมมือออกไปรับอะไรบางอย่างเวลาคนให้ของเรา
อ่ะ อืม
เวลาที่เราจะรับถ้าในมือเรายังกำอยู่
เรายังถืออะไรอยู่เลย
เรายังถืออะไรอยู่หรือไม่ก็ยังกำอยู่หรือว่ามือมันยังล้นอยู่ยังยังไม่ว่างสักทียังปล่อยไม่ได้สักทีมันรับไม่ได
อืม ไม่ว่างอ่ะอืม อื้
มันรับได้ก็รับได้ไม่เต็มที่อะเวลาคนให้แล้วแบบว่าอะวางไว้บนตรงอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะ
ม เดี๋ยวมันร่วงโอ้นี่มันเงินล้านเลยนะ
เดี๋ยวมันร่วง หล่นไปหล่นมา
ตรงหน้าที่จะให้มา
แต่ถ้าเกิดคุณให้เรามาแล้วเรา
เนี่ยอืม อ่า
รับอย่างนี้ล่ะคะ
โอ
คุณก็จะได้รับเต็มที่
้ยเป็นสิบล้านทันก็รับได้ค่ะ <laughs> นะอืม
ก่อนจะเกิดสิ่งที่ดีเกิดขึ้นที่ริต้าบอกว่าดาวพฤหัสสิบสองปีมีแค่ครั้งเดียวในการที่จะย้ายราศีโคจรแล้วไปอยู่ร่วมกับดาวที่ดีในเรือนของดาวศุกร์หรือว่าเรือนของไกอาแปลว่า
ค่ะ อืม อืม
Mother Earth แปลว่าทรัพย์สมบัติอยู่ที่ดินเราจะมีการเบิกสมบัติจากดินแล้วก็จากน้ำ
อืม
ก่อนที่จะถึงจุดนั้นมันมีจุดเปลี่ยนนิดนึงซึ่งจุดเปลี่ยนเนี้ยมันเกิดขึ้นในเดือนเมษา
แล้วคนเราจะเปลี่ยนได้ง่ายๆเชียวเหรอ
อยู่ๆจะเปลี่ยนเลยมันมันกว่าจะออกมาจากห้องมันยาก
ทำไมอาจารย์ต้องบอกให้เปลี่ยนให้เปลี่ยนให้เปลี่ยนแล้วหนูจะเปลี่ยนยังไง
แล้วจะเปลี่ยนยังไงอ่าบางคนบอกว่าฉันรู้ว่าฉันจะต้องเปลี่ยนแต่ว่าฉันไปทางนี้แบบถูกหรือยังอ่าฉันจะต้องทำแบบไหนฉันจะต้องไปอย่างไรต้องทำแบบไรคือตอนนี้มืดแปดด้านรู้แต่ว่าต้องเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนไปมันจะต้องดีแน่แต่ไม่รู้จะเปลี่ยนยังไงดี
เออ ค่ะ อืม ต้องสกรีนแน่
อ่าแบบนี้ค่ะวันที่ยี่สิบเมษายนเวลาตีสี่สิบเจ็ดนาทีจะมีเหตุการณ์สำคัญกับชีวิตของทุกๆคนมากเรียกว่า
ค่ะ
New Moon Solar Eclipse
อื ม
New Moon แปลว่าการเริ่มต้นใหม่แปลว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นที่คุณจะเห็นเป็นรูปธรรมในเดือนพฤษภาคมนั่นแหละ
วันพิเศษมาก
อ่าวันพิเศษมากแล้วถ้าเกิดเป็นวันพิเศษแบบนี้เนี่ยมันช่วยอะไรได้บ้าง
อ่า อ่ะ
New Moon จะบอกว่าในช่วงระยะเวลาที่ต้าบอกว่าวันที่ยี่สิบมันไม่ใช่แค่การเริ่มต้นใหม่ธรรมดาแต่มันมีการทำมุมกับดาวพลูโตที่แปลว่าการจบบางอย่างด้วย
อ๋อ
คือพูดง่ายๆก่อนที่จะได้สิ่งใหม่ทำสิ่งเก่าให้เรียบร้อยก่อน
อืม มันเหมือนเราอ่ะต้องเคลียร์
อ่า
อ่าต้องเคลียร์ก่อน
ต้องเคลียร์ มีแก้วน้ำอยู่ใบหนึ่งในแก้วมีอะไรก็ไม่รู้ดำไปหมดเลย
โอ้
แล้วเสร็จแล้วมีรู้รู้ว่ามันจะมีน้ำมันจะมีน้ำน้ำ
แล้วเราจะเอาอืม น้ำบริสุทธิ์เออ
น้ำบริสุทธิ์น้ำดีๆน้ำหวานๆมาแล้วเราเอาแก้วนี้ไปรับมันก็ขมเหมือนเดิมมันก็ดำเหมือนเดิม
เออมันสกปรกคุณอืม
เพราะฉะนั้นเราจะต้องเทสิ่งนี้ทิ้งลงไปก่อนค่ะ
ล้างด้วยอืม
ล้างด้วยค่ะแล้วมันจะต้องล้างยังไงพูดง่ายๆวันที่ยี่สิบเมษายนเนี้ยมันเป็นช่วงที่เราจะบอกว่าดีท็อกซ์ออกล้างออกทำความสะอาดแก้วเพื่อที่จะไปรับน้ำดีๆน้ำสะอาดมาดื่มให้มันชื่นใจ
อืม อ่า อืม สุขภาพก็ดีด้วยว่า
อ่า ทำไมถึงจะต้องพูดเพื่ออะไรเพราะว่าริต้าบอกไปแล้วว่าช่วงพฤษภาคมเป็นต้นไปอ่ามันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นถ้าเกิดว่าคุณยังไม่พร้อมก็มันไม่เต็มที่เพราะฉะนั้น
ใช่บางคนยึดติดไง
บางคนยึดติดก่อนที่จะไปรับตรงนั้นปล่อยก่อนแต่จะปล่อยยังไงปล่อยทางไหนตัวนี้จะบอกคุณได้ค่ะมันก็เลยเกิดเหตุการณ์มูเฉพาะกิจขึ้นมา
อืม อ่าวันไหนนี่อยากรู้แล้วเนี่ย
จะมีสองรอบนะอ่าช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีมาก
อืม อ่า มาทีมาเต็มเลยนะ <laughs> เออ
อ่ามาที่มาเต็มเลยเพราะว่า ช่วงเวลา ยี่สิบถึงยี่สิบสอง รอบหนึ่ง
อ่า
ช่วงเวลา ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า รอบหนึ่งทำไมจะต้องเป็นสองรอบรอบแรกของคนลัคนาราศีนี้องศานี้รอบสองสำหรับคนลัคนาราศีนี้องศานี้แล้วก็จะไปที่รัฐฉานประเทศพม่าค่ะพิกัดโหราศาสตร์เป็นที่นั่นและองศาตัวเลขก็เป็นที่นั่นไปครั้งนี้จะทำให้คุณรู้ว่าสิ่งที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง
อืม อืม
แล้วตอนนี้เราอยู่ตรงไหนและจะต้องทำอย่างไรและในอนาคตจะเป็นอย่างไร New Moon Solar Eclipse นี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างการไปครั้งนี้จะช่วยทำให้คุณกระจ่างมากขึ้นค่ะ
มันเหมือนเราอะเขาเรียกว่าส่งท้ายชีวิตเก่า ที่เรารู้สึกว่าหลายๆปีมาเนี้ยทำอะไรก็ติดขัดไปหมด ทำอะไรก็ไม่เจริญพัฒนาไปหมด เราอยากมีชีวิตใหม่ที่ดีกว่านี้ อันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นและจุดส่งท้ายด้วยอืม
ริต้าแอบกระซิบให้นิดนึงค่ะคุณลองย้อนกลับไปเมื่อสิบห้าปีที่แล้ว
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นมันจะต่อยอด
อืม
แต่ว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงมีกิจกรรมนิดนึงมีการทำนิดนึงมีการบอกคุณนิดนึงว่าคุณจะต้องทำอย่างไรไปทางไหนแล้วอะไรคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ
คือจริงๆอะโหราศาสตร์ของคุณอ้อยเนี่ยสามารถที่จะมาปรับใช้กับในเรื่องของโหราศาสตร์ของบ้านเราได้ซึ่งละเอียดด้วยต้องบอกว่าละเอียดด้วยแล้วมิหนำซ้ำคือช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่อย่างที่คุณอ้อยบอกว่ามีทั้งเรื่องเก่าที่ต้องส่งไปแล้วก็เรื่องใหม่ที่เข้ามารวมถึงคนเก่าด้วยคนไหนใช่คนไหนไม่ใช่คบกับคนนี้ต่อไปหรืออะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นสถานะเพื่อนมิตรภาพในเรื่องอื่นๆไม่ใช่เฉพาะคู่อย่างเดียวนะ
อ่า อืม คนเก่าๆเรื่องเก่าๆสิ่งเก่าๆที่คุณเคยทำไว้อะไรที่มันจะต้องปล่อย
อืม ใครทำร้ายเรา
อะไร อ่า
จะต้องได้เจอในช่วงเวลานี้เราจะต้องตาสว่างแน่นอน
ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะกระจ่างแจ้งว่า
อืม
อะไรที่ใช่อะไรที่ไม่ใช่ใครที่ใช่ใครที่ไม่ใช่และตัวเองด้วยว่าสิ่งที่เราทำอันไหนใช่อันไหนไม่ใช่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะริต้าจะขอเป็นเทียนให้คุณเห็นแสงสว่างว่าลูกบิดประตูของคุณอยู่ตรงไหนแล้วคุณเปิดประตูออกมาแล้วคุณจะเจอแสงสว่างคุณจะเจอทุ่งลาเวนเดอร์
อืม อ่า
คนบางคนไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันแค่นิดเดียวเอง
อืม
มีแค่แบบแสงสว่างนิดเดียวให้คุณเห็นลูกบิดประตูว่าอยู่ตรงไหนริต้าขอเป็นแสงสว่างอันนั้นเพื่อนำพาแสงสว่างให้คุณเปิดประตูได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ
อ่ะถ้าใครสนใจ แอดลิต้า by ดี เอ็น เอ ค่ะ อืม
at Rita by ดี เอ็น เอ นะคะก็คือไม่ได้รับทุกคนเหมือนเดิม
อ่า
<laughs> ใครยังไม่ได้กด subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่งต้องบอกอีกทีว่ากดไว้เลยค่ะเพราะอันนี้เป็นเหตุการณ์เฉพาะกิจคือใครช้าก็ช้าไปก่อน
อืม ต้องมีการแข่งขันกันอีกแล้วนะอืม
<laughs> ใครเร็วกว่าแล้วก็ใครที่ดวงใช่ดวงจะต้องเปิดดวงที่จะต้องปิดบางอย่างเพื่อเปิดบางอย่างแล้วเปิดไปในทางไหนเนี่ยริต้าจะเป็นคนดูให้ว่าอันไหนที่จะเหมาะสมที่จะต้องเจออะไรบ้างแล้วก็ใครที่จะเหมาะสมที่จะไปด้วยกันนะคะ ส่งดวงของคุณวันเดือนปีเกิดสถานที่เกิดเวลาที่เกิดของคุณมาแล้วริต้าจะคำนวณให้นะคะแล้วก็จะแจ้งคุณไปว่าโอเคเราไปครั้งนี้ไปด้วยกันไม่ได้รับเยอะเหมือนเดิมก็คือไปแค่กลุ่มหนึ่งก็คือประมาณสามสิบคน
อืม อ่า
ประมาณเท่านี้เท่านั้น
ทุกคนต้องเขาเรียกว่าต้องได้สิ่งดีๆกลับมาแน่นอน
ถ้าใครไปด้วยกันได้ยินดีที่จะไปด้วยกันเราไปด้วยกันค่ะแต่ถ้าใครไปไม่ได้แล้วอยากฝากมู
อืม
ก็ได้เหมือนกันค่ะก็คือ at rita by ดี เอ็น เอ แต่ว่าขั้นแรกต้องอย่าลืมส่งวันเดือนปีเกิดมาก่อน
ถ้าใครอยากไปจริงๆแล้วในช่วงเวลาที่บอกไปเนี่ยไม่สามารถที่จะไปเพราะติดภารกิจเรื่องอื่นๆเนี่ยก็ฝากดวงเข้ามาให้ได้ตรวจสอบกันก่อนถ้ามีเปิดในรอบต่อไปเนี่ยก็จะได้ไปด้วยกันแน่นอนอย่าเพิ่งนอยบอกเลยว่าอย่าเพิ่งนอยเพราะหลายๆคนคือนอยมาแล้วนี่เออนะอย่านอยกันครอบครัวเดียวกันยังไงปีนี้ต้องได้เจอหน้ากันแน่นอนนะ
<laughs> คนน้อยเยอะมาก ค่ะก่อนที่จะถึงพฤษภาก็ต้องเมษาก่อนอ่าถ้าพร้อมเมษาก็ไปเมษาใครสะดวกไปก็ไปด้วยกันค่ะ
เออ ค่ะ
โอเคนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ